สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูจะมาร่างภาพนะคะ ใบหน้าเพื่อวาดสีน้ำกันนะคะ วันนี้ภาพอาจจะวาด คือ เป็นลักษณะภาพใบหน้าเฉียงนะคะครูปูเคยแนะนำไปคลิปก่อนๆนะคะ ที่สอนวิธีวาดใบหน้าเฉียงนะคะ ให้เรานะคะเริ่มต้นนะคะลากเส้นนะคะจากหน้าผากนะคะ ผ่านสันจมูกนะคะ ผ่านตรงกลางริมฝีปากมายังคางนะคะ เราจะได้เส้นเฉียงนะคะ ดังนั้นเวลาเราจะเริ่มวาดในกระดาษนะคะ ใบหน้าเอียงนี้จะวาด ค่อนข้าง ยากหน่อยนะคะ แต่ครูปูไม่อยากใช้คำว่ายากนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแต่รู้หลักการแล้วก็วิธีการนะคะ วันนี้จะมา ร่างภาพนะคะ ใบหน้า แบบ เฉียงกันนะคะ เพื่อระบายสีน้ำกันนะคะ ครูก็จะ ลากเส้นเฉียงเบาๆนะคะ ไม่มีโครงร่างแต่ว่าสำหรับ ใบหน้าเอียงนะคะ เราก็จะต้อง มีเส้นแกนกลางเป็นหลักก่อนนะคะ จากนั้นเราแค่ลากเส้นแกนกลางเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็มาร่าง ดวงตากันเลยนะคะ เราก็ กะระยะนะคะ ช่วงสันจมูกมานะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเราลองแรงเงาเบาๆไว้นะคะครูก็จะร่างช่วงดวงตานะคะ ดวงตาก็จะแนวเฉียงนะคะ แค่เราได้เส้นเฉียงตรงแกนกลาง เราก็สามารถวาดนะคะ ได้ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนครูปูจะร่างรูปดวงตานะคะ รูปดวงตานะคะ วันนี้ใช้ดินสอกด 4B นะคะ ที่ใช้เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นเส้นชัดเจนนะคะ นี่ก็กะระยะนะคะ ช่วงดวงตานะคะ มีแววตานะคะ สีขาวแล้วก็ มี เงาสีดำนะคะ นี่นะคะการร่างภาพนะคะ เดี๋ยวเรามา ระบายสีกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ครูปูจะร่างภาพ ให้ชมกันก่อนนะคะ ภาพอาจจะไม่ คือจะเน้นแค่ช่วงใบหน้านะคะ เพราะว่าเราตัดมา ไม่มี ช่วงศีรษะนะคะ เราจะเมคเองก็ได้นะคะ ถ้าเราจะเมคเองก็ได้นะคะ ลองฝึก จินตนาการดูนะคะ แต่อันนี้ครูปูก็มาเน้นนะคะ ช่วงใบหน้า วันนี้เราได้สีน้ำมาใหม่นะคะ ก็เป็นสีเนื้อที่ทุกคนถามไถ่กันนะ บางทีนะคะ มีคอมเมนต์ถามว่า ใช้สีเบอร์อะไรสีเนื้อนะคะ เดี๋ยวครูจะ มาอธิบาย นะคะ บอกนะคะในช่วงท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาร่างภาพกันก่อนนะคะสำหรับ ช่วงนี้นะคะเราฝึกร่างภาพให้ได้นะคะ เรารู้ว่าวิธีการที่ไม่มีโครงร่างเราจะวาดยังไงนะคะ ถ้าเป็นใบหน้าเอียงนะคะ จะต้องมีเส้นแกนกลางลากเฉียงไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ครูก็ไกด์ไลน์ให้ทุกคนได้แบบ มีวิธีการวาดที่ง่ายขึ้นนะคะ เราแค่วาดมีเส้นเฉียงนะคะ ตรงแกนกลางนะคะ จากนั้นเราก็กะระยะเราได้แสงเงาแล้วใช่ไหมคะ กะระยะห่างช่วงจมูกนะคะ สันจมูกนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ใส่ ช่วงคิ้วเห็นไหมคะ ชิดกับเส้น ชั้นตาเลยทีเดียวนะคะ ชิดกับเส้นชั้นตาครูปูปาดออกหน่อยนะคะ เพราะว่ามัน ใกล้เข้ามาเกินนะคะ ก็เรา จากนั้นนะคะเราก็ร่างช่วง ดวงตาอีกข้างหนึ่งนะคะ ดูรูปของดวงตาด้วยนะคะ ลักษณะรูปทรงดวงตานะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ ให้ความสำคัญกับรูปทรงดวงตานะคะ หัวตา เราจะได้ร่างภาพออกมานะคะ เหมือนกับแบบมากที่สุดเลยนะคะ นำแบบมาอยู่ใกล้ๆนะคะ กระดาษที่เราจะวาดนะคะ ถ้าวาดรูปแบบไม่มีโครงร่าง เพราะเราจะต้อง ดูรายละเอียดอย่างใกล้ชิดสนิทสนมกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ใกล้ชิดสนิทสนมกับ แบบนะคะ จะได้ออกมานะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ เป็นคู่แฝดนะคะ ออกมาเป็นคู่แฝดเลยนะคะ คือจะเหมือนต้นแบบเลยนะคะ พยายาม นำ ภาพต้นแบบนะคะ มาอยู่ใกล้กับ กระดาษที่เราจะวาดนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ ว่าลักษณะ รูปทรงเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะ วาดลายเส้นอะไรออกมานะคะ แบบ ได้เป็นใจ กับเราเลยทีเดียวนะคะ ครูก็แนะนำนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำคลิป ร่างภาพกันนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ครูก็จะร่างช่วงคิ้วนะคะ กะระยะห่างหมดเลยนะคะ ใส่ขนตาให้เธอด้วยนะคะ ขนตานะคะ ลักษณะขนตา เราดูนะคะว่าลักษณะขนตาเป็นยังไงนะคะ อ้าว ขออภัยค่ะ หักกระเด็นเลยนะคะ นี้นะคะ เราได้ เห็นไหมคะ ถ้าเรา ลากเส้นเฉียงเราก็จะวาดได้เฉียงนะคะ ถ้าเราวาดไม่มีเส้นเฉียงเราจะเอียงนู่นเอียงนี่ตาก็จะไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเรามีเส้นเฉียงนะคะ เป็นเกณฑ์แกนกลางนะคะ เราก็จะสามารถ วาดได้โดยไม่ต้องมีโครงร่างทั้งหมดนะคะ แค่เราใช้เส้นเฉียงเป็นแนวทางในการวาดให้หน้าเอียงแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงจมูกนะคะ ช่วงจมูก แล้วก็กะระยะนะคะ ช่วงจมูกด้วยนะคะ ให้ได้สัดส่วนนะคะ แล้วก็ลงช่วงปีกจมูกข้างนี้นะคะ แลเงานะคะ แลเงา ช่วงรูจมูกนะคะ จากนั้นก็ลากล่องช่วงริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากตรงนี้ก็ลงแสงเงานะคะ แสงเงา นี่นะคะ การร่างภาพนะคะ ใบหน้าเพื่อที่เราจะวาดสีน้ำนะคะ เฉียงนะคะ เฉียงมานี้จากนั้นก็กะช่วงริมฝีปากนะคะ ริมฝีปาก ริมฝีปากจะเป็นเส้นโค้งนะคะ ความอยู่ตรงช่วงตรงกับลูกตาดำนะคะ วงในนะคะ วงกลมวงในนะคะ ต่อไปก็ลากช่วงปากนะคะ ถ้าเราชอบวาดภาพคนสีน้ำนะคะ เราก็ควรจะมีสีเนื้อนะคะ ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ระบายได้ใบหน้าเป็นสีเนื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลากช่วงผมนะคะ กะระยะห่างช่วงนี้นะคะ ปาก ริมฝีปากมาช่วงคางนะคะ โค้งไปนะคะ กะระยะแต่ละส่วนนะคะ ลากลงมานะคะ ตรงนี้ก็กะระยะช่วงมุมปากนะคะ มุมปากมาช่วงกรามนะคะ มาบรรจบกับเส้นคางนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเราได้เครื่องหน้าที่แบบลงตัวแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะร่างใบหน้าได้ง่ายแบบอิสระไม่มีโครงร่างเลยนะคะ ดังนั้นก็ลองฝึกกันดูนะคะ แบบลากเส้นอิสระนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็จะร่างช่วงผมไว้นะคะ ช่วงผมนะคะ เราจะวาดช่วงมือกันด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนะคะ คือมีช่วงมือด้วยนะคะ เอาเน้นเฉพาะใบหน้าก็แล้วกันนะคะ ใบหน้าแล้วก็ผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเข้มนะคะ แล้วก็ร่างภาพนะคะ ต่อศีรษะขึ้นไปนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็ร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ แบบง่ายๆนะคะ รวดเร็วนะคะ ทันใจนะคะ ก็จะมานะคะแนะนำนะคะ สีเนื้อนะคะ สีเนื้อสำหรับใบหน้านะคะ เบอร์ สีน้ำสีเนื้อของแวนโก๊ะนะคะ ถ้าเราชอบวาดภาพใบหน้าคนนะคะ เราก็ควรจะมีสีเนื้อนะคะ เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์จำง่ายๆก็คือ 224 นะคะ ต้องท่องสูตรคูณแม่2กันหรือเปล่าคะ 2 1 2 2 2 4 นะคะ จำแค่นี้เลย 2 2 4 นะคะ ก็จะจำได้ง่ายเลยนะคะ ท่องเป็นสูตรคูณไปเลยนะคะ 2 2 4 นะคะ เบอร์นะคะ ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ <laughs> เป็นเบอร์ของ สีเนื้อนะคะ ที่ทุกคนถามพอดีครูปู ไปแถว สยามพารากอนไงคะ ก็ได้ไปเจอนะคะ เพราะว่าแถวแถวบ้านนี่หายากมากเลยนะคะ ห้างแถวบ้านนะคะ สีเนื้อนะคะ ของแวนโก๊ะนะคะ ก็เลย อ้าว พอดีไปตรงจุดนี้ก็เลยไปดูแผนกเครื่องเขียนก็เจอนะคะ แล้วพอดีครูปูบีบใส่จานสีใช่ไหมคะ แล้วจะมีคอมเมนต์ถามว่าใช้เบอร์อะไรนะคะ จำเลยนะคะ 224 นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ครูปูก็ จะมาเล่านะคะ วิธีการจำนะคะ พอนึกถึงว่าเรามีวิธีการจำ อันนี้จำเป็นสูตรคูณใช่ไหมคะ แม่2ใช่ไหมคะ 224 นะคะ คุณแม่ของครูปูเป็นคุณครูใช่ไหมคะ สมัยเรียน พอใกล้จะสอบใช่ไหมคะ ก็จะมีวิชาที่เราจะต้อง จำนะคะว่าวิตามินนี้นะคะ ป้องกันโรคอะไรบ้างนะคะ คุณแม่ก็จะสอนพวกเรานะคะ สอนทุกคนเลยนะคะ พี่น้องของครูปูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสอบกันนะคะ ก็จะมี ให้ท่องคำว่า เอตาบีชาซีลักดีดูกอีหมันนะคะ นี่ก็คือเป็นการที่แบบว่าท่องจำแบบ วิตามินนี้ป้องกันโรคอะไรใช่ไหมคะ พอเราไปทำข้อสอบนะคะ ข้อสอบออกมาว่า คนที่เป็นโรคเหน็บชาขาดวิตามินอะไรนะคะ เราก็ตอบได้ถูกเลยนะคะว่า วิตามิน B นะคะ โรคเหน็บชาใช่ไหมคะ ก็คือ เอตา ก็หมายความว่านี่ครูปูก็มา แบ่งปันนะคะ วิธีการย่อความจำของเรานะคะ อย่าง A ตาใช่ไหมคะ ตาก็เกี่ยวกับตาฝ้าฟางใช่ไหมคะ วิตามิน A นะคะ ป้องกันตาฝ้าฟางอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ วิตามิน B ก็เกี่ยวกับโรคเหน็บชานะคะ C ลักก็คือวิตามิน C นะคะ ป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดนะคะ เลือดออกตามไรฟันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ D ดูกก็คือป้องกันกระดูกเรื่องกระดูกใช่ไหมคะ ที่เราต้องไปรับแสงแดดที่มีวิตามินดีเพื่อให้กระดูกของเราแข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วก็ E หมันก็คือป้องกันการเป็นหมันนะคะ วิตามิน E นะคะ อันนี้ครูปูก็จำมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เลยมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็มาร่างภาพนะคะ เพื่อจะวาดสีน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ เคล็ดลับวิธีการจำแบบง่ายๆนะคะ A ตา B ชา C ลัก D ดูก E หมันนะคะ ทำให้เราตอบข้อสอบข้อนั้นถูกต้องไปเลยค่ะนะคะ วันนี้ก็มาร่างภาพให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ อย่าลืมจำนะคะ 2 1 2 2 2 4 นะคะ เอา 2 2 4 นะคะจำได้เลยนะคะ ท่องสูตรคูณแม่ 2 เลยนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันค่ะ ก็สวัสดีค่ะ